เป็นมุมมองของผู้จัดการกองทุนจากทางอเบอร์ดีนประเทศไทยค่ะ ค่อนข้างจะมีมุมมองที่เป็นบวกต่อภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วง 6-12 เดือนข้างหน้า ก็จะมีปัจจัยหนุนหลักๆ มาจากนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล บวกกับเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติที่มีโอกาสจะไหลกลับมาในตลาดหุ้นไทย วางกรอบดัชนี 1,530 ถึง 1,663 จุด พร้อมแนะนำโอกาสลงทุนกับ 4 ธีมที่จะได้ประโยชน์ด้วยค่ะ คุณดรุณรัตน์พิยโยดิลกชัย หัวหน้าฝ่ายการลงทุนตราสารทุนของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอเบอร์ดีนประเทศไทย ให้มุมมองต่อตลาดหุ้นไทยนะคะ เชื่อว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวกลับมาเป็นขาขึ้นได้ใน 6-12 เดือนข้างหน้า จาก 4 ปัจจัยสนับสนุนหลัก ได้แก่เรื่องที่ 1 เศรษฐกิจที่คาดการณ์ว่าจะเติบโตได้ดี จากแรงสนับสนุนของภาคการท่องเที่ยว ซึ่งคาดจำนวนนักท่องเที่ยวปีนี้จะขึ้นไปแตะ 27-30 ล้านคน บวกกับการบริโภคในประเทศที่ยังเติบโตได้ดี แม้การส่งออกจะฟื้นตัวช้ากว่าคาด และขาดเม็ดเงินลงทุนจากรัฐบาลช่วงระหว่างการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ทางอเบอร์ดีนคาดการ GDP ปีนี้โตได้ร้อยละ 3.1 หลังจากได้รัฐบาลใหม่แล้ว ปัจจัยที่ 2 ก็คือกำไรบริษัทจดทะเบียนครึ่งปีหลังที่คาดการณ์ว่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก โดยกลุ่มที่ยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นก็มีหลายกลุ่มนะคะ ตั้งแต่กลุ่มท่องเที่ยว โรงแรมอาหาร เครื่องดื่มค้าปลีก ปัจจัยที่ 3 คือนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ที่ทยอยออกมาจะเริ่มส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ แล้วก็กำไรบริษัทจดทะเบียนตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้เป็นต้นไป ส่วนปัจจัยสุดท้ายเป็นเรื่องของ valuation หุ้นไทยที่ยังถือว่าถูก ขณะที่ผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยเมื่อเทียบจากดัชนีหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปี ย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 ยังถือเป็นประเทศที่ให้ผลตอบแทนต่ำที่สุดในภูมิภาคนี้ จึงมองโอกาสที่เงินลงทุนต่างชาติจะไหลกลับเข้ามาลงทุนในไทย โมเมนตัมเชิงบวกทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ สนับสนุนมุมมองของทางอเบอร์ดีนว่าขาลงของตลาดหุ้นไทยหรือ downside risk ค่อนข้างจำกัด ขณะที่ขาขึ้นหรือ upside ยังเปิดอยู่พอสมควร ทางอเบอร์ดีนประเมินกรอบหุ้นไทยอยู่ที่ 1,530 ถึง 1,663 จุด คาดการณ์ว่ากำไรของกลุ่มธนาคาร ค้าปลีก ขนส่งและโลจิสติกส์ โรงแรม ร้านอาหาร และอิเล็กทรอนิกส์ น่าจะเห็นการเติบโตดีต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาส 4 ไปจนถึงปีหน้า ส่วนคำแนะนำสำหรับนักลงทุนนะคะที่มองว่าจังหวะนี้เป็นโอกาสในการเปิดรับความเสี่ยงในตลาดหุ้นไทยได้ ทางบลจ.อเบอร์ดีนแนะนำกองทุนเปิด Aberdeen Small Mid Cap ที่มีนโยบายเน้นลงทุนสร้างผลตอบแทนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กในประเทศไทยที่มีศักยภาพเติบโตสูง พร้อมก้าวเป็นบริษัทขนาดใหญ่ในอนาคต โดยหุ้นเป้าหมายก็จะอยู่ใน 4 ธีมได้แก่ธีมท่องเที่ยว สุขภาพและความงาม ยานยนต์ไฟฟ้า กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มจากกลยุทธ์การบริหารจัดการในเชิงรุกของกองทุนในช่วงที่ตลาดปรับตัวลดลงมาก่อนหน้า ผู้จัดการกองทุนก็ได้มีการปรับพอร์ตค่ะด้วยการทยอยเก็บหุ้นเป้าหมายที่มีโอกาสเติบโตสูงเข้าพอร์ต ซึ่งผู้จัดการกองทุนคาดการ EPS growth ของพอร์ตในปีนี้นะคะจะเติบโตได้ถึงร้อยละ 55.3 เลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ